ลำพูน Storytelling ค่ะ ทั้งหมดอยู่ 4 เส้นทางด้วยกันนะคะ อยากจะฝากเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับพี่น้องสื่อมวลชน และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ
เทศไทย เช่นเรื่องราวของผ้าลำพูน
คือผมนะครับเป็นผู้จัดเป็น event maker ดังนั้นเวลาเราจะมาลำพูนเนี่ยปัญหาที่เราเจอบ่อยที่สุดคือจะไปไหน
อ่า ค่ะ อ่า
จะกินอะไร
จะไปเที่ยวที่ไหน
จะไปเที่ยวที่ไหน เราก็จะเจอปัญหานี้บ่อยๆนะครับ พอครั้งนี้ก็บอกโอ้โห มีโครงการนี้ขึ้นมาขอสักหน่อยเถอะครับ ขอมายื่นขอมาโอกาสมาทำนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่เราอยากทำมากให้โอกาสมาทำในครั้งนี้ สิ่งที่เราทำคือเราชวนคนลำพูนมาคุยนะครับว่าลำพูนมีอะไรนี้เขาก็มาเที่ยวอยู่แล้ว ตอนนี้มูกำลังแรงนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยหยิบอินฟลูเอนเซอร์นะครับน้องชยินซึ่งมีผู้ติดตามเกือบ1 ล้านคน
ค่ะ
นะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วชวนกันมามูที่ลำพูนนะครับ ดังนั้นถึงเล่าให้ฟังว่าเอาเรื่องราวประวัติศาสตร์เกือบ 1,400 ปี มาเล่าในมุมมองของการมูครับจากเชียงใหม่อยู่ไม่ไกลจากลำปางครับทำยังไงดีวันว่างที่ชวนคนทั่วๆไปอะครับ มาจับจ่ายใช้สอยและเที่ยวในลำพูน จึงเกิดเป็น EP แบบชิคๆชิลๆที่ลำพูน แล้วเราพาไปวารีออนเซ็นแล้วก็สร้างรายได้ให้กับลำพูนผ่านการท่องเที่ยว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้านการท่องเที่ยวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับดรธนากรของเราด้วยค่ะ เมื่อกี้ได้เห็นภาพไปแล้วว่าการท่องเที่ยว รูปแบบใหม่ปกติเราไม่เคยเห็นอย่างที่พี่จงบอกว่าไม่เคยเห็นในเรื่องของการผจญภัย แต่วันนี้เราใช้ biker สาวนะคะ
ของ สไตล์เที่ยวสบายสบายสไตล์ลำพูนนะคะที่มาวันเดียว one day trip เราก็สามารถเที่ยวได้นะคะเดินเที่ยวในตัวเมืองนะคะที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าเกือบ 1,400 ปีนะคะเส้นทางของสายมูนะคะเราก็มีวัดวาอารามมีแหล่งต่างๆนะคะที่หลายคนนะคะมาขอเรื่องงานเรื่องความรักแล้วประสบความสำเร็จนะคะถ้าอยากใครหรือท่านใดสนใจนะคะเรื่องความรักเรื่องของงานนะคะให้ติดต่อที่ท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ อืม โอ้โห
นะคะเดี๋ยวจะบอกส่วนตัว <laughs> บอกเคล็ดลับส่วนตัวอาจจะเคยดูแต่ในหนังนะคะคิดถึงวิทยานะคะแต่ก็เป็นอย่างไรนะคะทำไมถึงต้องไปทำไมถึงต้องคิดถึงวิทยานะคะก็มีเรื่องเล่ามี story จะเห็นได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้ร้อยเรียงผ่านเรื่องราวต่างๆนะคะให้นักท่องเที่ยวให้เกิดมาเป็น4เส้นทางนะที่เราร้อยเรียงขึ้นมานะคะเพื่อ ให้นักประชาสัมพันธ์ให้นักเที่ยวได้เดินทางเข้ามาเที่ยวจังหวัดลำพูนลำพูนไม่ได้มีดีแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งลำพูนมีความพร้อมในทุกเรื่องนะคะ
1 เดือนที่ผมมาเป็นผู้ว่าการจังหวัดลำพูนเนี่ยก็ได้สัมผัสว่าลำพูนเนี่ยเป็นเมืองบุญแล้วก็เป็นเมืองหลวงแห่งล้านนานะครับ ซึ่งเมื่อกี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้นำเรียนแล้วว่าโครงการ เรียกว่าลำพูน Storytelling นะครับซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเรานะครับเมืองหลวงแห่งล้านนาเกือบ
ค่ะ
1,400 กว่าปีนะครับเรามีพระธาตุหริภุญชัยคู่บ้านคู่เมืองนะครับและเราก็มีพระวัดพระนางจามเทวีแล้วเราก็มีวัดพระรอดมหาวันท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าพระที่แพงที่สุดถ้าเทียบอัตราส่วนแล้วเนี่ยองค์นิดเดียวเท่าปลายนิ้วก้อยเนี่ย มีมูลค่าสูงสุดเนี่ยบางองค์เนี่ยเกือบ100 ล้านบาทท่านมีเงิน100 ล้านท่านยังหาเช่าบูชาไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตำนานของ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดลำพูนของเราก็คือเรามีวัดพระรอดมหาวันนะครับเจอที่ท่านยกตัวอย่างมีน้ำตกก้อหลวงนะครับแล้วก็เป็น ทุ่งที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงที่ว่าทุ่งกิ๊กแล้วก็ยังมี ทะเลสาบนะครับที่เป็นต้นน้ำของเขื่อนภูมิพลนะครับคือแก่งก้อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามมากที่ท่านพิธีกรพูดว่าสีเขียวมรกตจริงๆเนี่ยพูดขานนะครับพูดขานไปเพราะว่าถ้าท่านไปดูแล้วเนี่ยสีเป็น turquoise เลยสวยงามมาก
ขึ้นนะครับ วันนี้ครับผมเป็นหนึ่งกระบอกเสียงที่ไปเริ่ม 0.1 นะครับ ให้เกิดกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ ผมเชื่อว่ายังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกเยอะๆ มากๆเลยครับ ที่เราจะช่วยกันผลักดัน ผมมองว่าตอนนี้ครับลำพูนกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อๆไปหน่วยงานต่างๆ จะได้มา support นะครับ แล้วก็ช่วยส่งเสริมลำพูนต่อไป และตอนนี้กำลังจะมีกิจกรรมที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ นั่นก็คือลำพูน on Tour นะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์และก็เดือนมีนาที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับก็ฝาก
ไม่ได้ฟักเดี๋ยวมีรักแม่เหรอ